สาทตาเมือนนะครับ
โอเคนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวของฝ่ายกำลังของกัมพูชานะครับโดยนำอาวุธ
ก็อันนี้ก็คือ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็ซื้อหมู
เข้าประจำการที่บริเวณด้านหน้านะครับแนวลวดหนาม
มาเป็นตัวแล้วตุ๊กก็เลยเอามาตัด เพราะว่ามันจะเข้าตู้เย็นไม่ได้ใช่ไหมคะ
พร้อมกับล็อกรถนายครับอาวุธครบมือ
มันเข้าตู้เย็นไม่ได้
โดยมี RPG อยู่ในมือ
เราก็ตัดแล้วก็ห่อเอาไว้แบบนี้นะคะ
ครับเคลื่อนมายังบริเวณแนวหน้า
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเข้าตู้เย็น
ครับฝ่ายไทยเองก็เห็นว่าสถานการณ์ดูแล้วไม่น่าที่จะปลอดภัยครับก็เลยใช้ความพยายามในการ
เพราะว่าตัวมันใหญ่มาก ถ้าเป็นตัวเล็กๆยังพอได้อยู่แต่ตัวมันใหญ่เกิน
เจรจาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ
อันนี้ก็คือห่อได้แล้วเนาะ
จากนั้นในเวลา 8:20 นะครับหรือ 8:20 น.ฝ่ายกัมพูชาก็ได้เริ่มเปิดฉากยิง
ห่อได้แล้ว
ครับบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่า
กุ้ง แล้วก็ยังจะมี
ทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนนะครับห่างจากปราสาทตาเมือนประมาณ 200 เมตรด้วยกันครับ
กุ้งนะคะกุ้งอันนี้ก็กุ้งเขานึ่งมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราเอามา
ทำให้ฝ่ายไทยนั้นจำเป็นต้องตอบโต้ครับ
ผัด เอามาผัดเอาอะไรแบบ
จากนั้นสถานการณ์ก็ได้ขยายพื้นที่ออกไปตามแนวชายแดนต่างๆเกิดพื้นที่ปะทะอีก 6พื้นที่
ให้มัน ผัดพริกผัดอะไรก็ได้เนาะ หรือว่าเอามาทำ
ครับได้แก่พื้นที่ปราสาทตาเมือนธม
ยำก็ได้แค่แกะ
ปราสาทตาควาย
เปลือกออก
ช่องบก
แล้วก็
เขาพระวิหารบริเวณห้วยตามาเรียภูมะเขือนะครับ
หมูหันนะคะ
ช่องอานม้าและก็ช่องจอมครับ
หมูหันก็
ปัจจุบันนะครับฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการใช้อาวุธหนัก
หลาย เป็นโลเลยนะคะเป็นกี่โลล่ะ
เช่น BM21 นะครับและปืนใหญ่ขนาด
หมูหันนี่ก็ 3 โลอันนี้ก็
122 มิลลิเมตร
ห่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนฝ่ายไทยนะครับ
ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตุ๊กจะหา
รวมทั้งการสูญเสียชีวิตของประชาชนฝ่ายไทยเราด้วยนะครับแล้วก็นอกจากบ้านเรือนประชาชนแล้วนั้นได้มีการโจมตีไปยังพื้นที่ทางสาธารณะก็คือศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ที่ใส่ เดี๋ยวตุ๊กจะหาที่ใส่นะคะ
และข่าวล่าสุดก็ได้ทราบมาว่า
น้องหมาตุ๊กก็
ได้ทำการโจมตีไปยังทางโรงพยาบาลของฝ่ายไทยด้วยเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวแม่ให้
ครับ
เดี๋ยวแม่เอาให้
ทั้งนี้นะครับฝ่ายไทยก็ได้มีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยแต่ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส3คนนะครับหนึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นเด็กชายอายุ5ขวบ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงแม่เอาให้แล้ว
ครับแล้วก็เสียชีวิต1 คนในพื้นที่ชุมชนบริเวณชายแดนพนมดงรัก
มา ก็ต้องเดี๋ยวเอา
จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ก็คือภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดช่วงระยะเวลา
เดี๋ยวนะคะ ก็ถ่ายคลิปนั่นแหละ
2 วันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับแน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวเอาข้าวให้ลูกกินก่อน
ความรวดเร็วของสถานการณ์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องอันนี้คงต้อง
นี่ไงได้แล้วครับ
ขอความกรุณาให้พี่น้องประชาชนและทางสื่อมวลชนได้ติดตามทางช่องทางทางการของเราอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
มา ซีปี ได้แล้ว โทษนะคะเมื่อกี้
ประเด็นที่ 2นะครับก็สืบเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทางฝ่ายไทยก็ได้มีการดำเนินการตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช
มา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือห่อแล้วอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอา
2551 นะครับมาตรา
หมูไปเข้าตู้เย็นนะ
39 ครับโดยให้กองทัพไทยนั้นจัดตั้งศูนย์บัญชาการทางทหาร ในต่างนี้นะครับมากยิ่งขึ้น
อ่ะ อันนี้นะคะ
ประกอบกับช่วงนี้นะครับเราก็มีสถานการณ์ที่ได้ผมได้รายงานไปแล้วนะครับ
ก็เป็นขนมเหมือนขนม
ตามแนวชายแดนต่างๆก็ทำให้แนวชายแดนต่างๆนั้นมีการปิดนะครับ
เหมือนขน
จึง ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับทางช่องทางทางบกได้อันนี้ก็ขอแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่มีพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้
มอะไรของไทยก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนปลาท่องโกปลาท่องโกไทยนะคะ
อยู่นะครับก็ขอให้งด
Tira do saco. Tudo tranquilo.
ในเรื่องของการเดินทางในลักษณะนี้ครับ
เหมือนปลาท่องโกไทย
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะ
อันเนี้ย ก็คืออร่อยเราซื้อมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
บอกทางพี่น้องประชาชนตรงนี้ด้วยนะครับว่า
สั่งเขาทำให้นะคนแก่คนเฒ่า
ทางการเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงบ่ายวันนี้เวลา
เพราะว่าตุ๊กไม่มีเวลาที่จะทำนะคะ
14 นาฬิกาเนี่ยจะมีการประชุมของสภาความมั่นคงแห่ง
ก็เลยต้องสั่งเขา
São bons.
ชาติวาระพิเศษซึ่งก็จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็
É? Tem.
เราเหนื่อยเราก็ต้องสั่งเขาเนาะมีอะไรก็สั่งเขา
กำหนดแนวทางในการ ดำเนินการที่ชัดเจน ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับ
เดี๋ยวตุ๊กจะใส่
อันนี้ขออนุญาตเป็นเรื่องที่ผม
ใน
ในส่วนของฝ่ายความมั่นคงมีเรื่องให้ทางพี่น้องประชาชนทราบใน
ในถุงให้มันบางๆกว่านี้เนาะ เค้กก็คือสั่งเขามาแล้วก็ เอามา แพ็คใส่ถุงไว้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นคริสต์มาสเดี๋ยวลูกๆเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็กินนะคะ อันนี้ภาษาโปรตุเกสเรียกว่า filhós
รายละเอียด ครับที่ เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในช่วง2วันที่ผ่านมานี้นะครับ
filhós
เรื่องแรกก็ขออนุญาตชี้แจง
รสชาติจะเหมือนปาท่องโก๋นะคะ
ว่าในที่ประชุมของทางสวตกก็ได้มีการพูดคุยถึงการประเมินสถานการณ์นะครับ
เหมือนว่า
โดย
อร่อย
เหตุการณ์แรกก็คือเรื่องของการลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจนเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับโดยในวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ในพื้นที่นะครับเป็นกำลังพลจาก
เดี๋ยว วิธีกินให้อร่อยนะคะเราต้อง ใส่น้ำตาลไปนิดที่จะกินให้อร่อยนะ เราก็ต้อง ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ
ชุดลาดตระเวนกองพันทหารราบที่ 14 ครับก็ประสบกับ
เดี๋ยว
การเหยียบทุ่นระเบิดนะครับ บริเวณ
นี่
ห้วยบอน
ใส่น้ำตาลแบบนี้นะคะ
ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
จะกินให้อร่อยต้องใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่
ซึ่งเป็นแนวเส้นทางพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายไทยนะครับที่ทำการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง
อบเชยด้วยนะคะอบเชยเนาะ
ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับส่งผลให้กำลังพลของกองทัพบกนั้นได้รับบาดเจ็บจำนวนสิ้น 5 นายด้วยกันครับโดยหนึ่งในจำนวนนั้น
ซื้อมากี่ชิ้น1 2 3 4 5 6
ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขนาดว่า ข้อเท้าขวาขาดนะครับ
เสร็จ
ส่วนอีก4นายก็มีอาการแน่นที่หน้าอก
Não apanha
เสร็จ
จากแรงสั่นสะเทือนของระเบิดครับ ปัจจุบันนะครับอยู่ในการ
Tem que deixar,
ดูแลของแพทย์นะครับ รับการรักษาอย่างเร่ง ด่วนโดยขั้น
Então deixar respirar na fúria.
แรกนั้นได้ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลน้ำยืนนะครับ และจากนั้น